บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คำที่ 721- 740 พำนัก พิเคราะห์ พิฆาต พิจารณา พิโรธ พิศ พิศวาส พิสมัย พืช เพกา เพ่ง เพดาน เพิงคบ เพศ เพ้อพก เพี้ยน แพงพวย แพร่หลาย โพ โพงพาง